เออ
เปลี่ยนหยังก็คือเปลี่ยนโซ่บ่ยัง
เอาไปทั้งเครื่องถอดได้เนาะ
เออ เปลี่ยนโซ่
เปลี่ยนโซ่รถเนาะ
เออรถ ฮอนด้า ซี อาร์ วี
Honda ซี อาร์ วี สองพันสิบหก อืม
เขาอยู่วะ
สร้างอะไรเราไม่ได้ พูดนะ แล้วตัวอะไรมันพูด
หมุนตามบ่
อย่างนั้นนะเขาเราบ่ครับ ฟ้าเจ็บไหม แต่ยานเนาะหากู้เลยไหม
มือหลายหลายอันเลย มันนอกตัวเดียว
ส่วนมันสิได้
ได้กินเว้ย แกตัวนี้ มันออกง่ายมันก็โอเคเลยแต่ก่อนเนี่ยเว้ยยองกันกับเขาเจ้า
เป็นมือเนาะพี่เนาะ
โอ้แต่ว่ายังเป็นอย่างนั้นพุ่นนะอึ้งอัญญาอยู่พุ่นนะ โอ้ยไปจากนี้ตัว
เว้ย
ไปขายแล้วบ่
แล้วกุญแจทำไม
เจอบ่
นี่เลย
เนี่ย เจอรถจัน
ไปเลยกันไปใช้ล่ะ
กุญแจไอ้
เจอโอ้
พ่วงเสา
พวกเสาอยู่ในรถจัน เขาเขาขายขนของยังมุ่งยังมุ่ง
ย่านบ่ยัง
เอาเนี่ย ย่างอยู่เลยมันคือหล่น
แล้วของจันเว้ย ถามว่าจานได้ยางมาแล้วบ่วะย่างบ่สั่งไหมวะเอาโอ้สิปาสองเดือนแล้วเราบ่ทันได้ยางอยู่
สร้างมาเที่ยวก็บ่ได้พอ
บ่ได้ ว่าแคนเซิลแล้วสั่งใหม่ว่าซั่น โอ้
โอ้
แต่ใครอยู่ยังเรียนได้อยู่ พูดแล้วก็โทษตามหลังเลยนะบุชชิงหลังก็ตายแล้ว ก็ต้องเปลี่ยนบุชชิงหลังต้องอัดใหม่นะ
คนน้อยนี่คือกันบ่
ได้ยัง
ก็หมอเกี่ยวบ่ เปลี่ยนอันเดียวกันบ่
เดียวกัน
เปลี่ยนที่โซ่เขาไม่เอาเป็นที่โซ่กัน
แม่น เออ ของอาจารย์แบบพระอาจารย์ไปซื้อนะ
ฮะ
แบบพระน้อยพระอาจารย์ไปซื้ออยู่
ปีหนึ่งสีแต่คน
แล้ว มันปลายชีวิตเที่ยวอยากไปเที่ยววันนี้ก็ ไปเที่ยวเออ เอามามันยากเด้ อืม เออความมักของที่ของที่ไผเขาเอ้ยความมักต่างกันน่ะนะ สามารถอืม อดทนมันได้ก็ ไปในนั้นว่าสิซะ เออยากยากอยู่ ลูกก็เบิ่งว่ามันยากอยู่ อืม
หมาแมวเนาะ
หน่อย
อย่ามันหลง
หน่อย เออเราตั้งใจเนี่ยเราก็บ่ให้มันบกพร่องแหล้วเพราะเพราะว่าเราเป้าหมายเราอยากให้มัน ไอ้ โดย
อืม ตำบ่ครับ ยัง อืม
โดย แม่นแหละ